สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปคือเก่าครับผม ช่วงนี้การซื้อขายยานะครับ ตลาดก็ถือว่าเดินได้ดีครับผม พี่น้องเพิ่นก็นำหญ้าที่ปลูกมาวางขายนะครับ ซึ่งก็มีกลุ่มลูกค้าที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแหล้วครับผม มาซื้อมาหาไปให้งัวให้ควายครับผม อ่ามื้อนี้ครับก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งพื้นที่ครับผม ซึ่งสามารถปลูกหญ้าชนิดนี้ได้เจริญงอกงามได้ดีขึ้นกันนะครับ เป็นที่นาครับผมถ้าเป็นที่นาสามารถปลูกได้บ่นะครับดินแบบนี้ การเตรียมการปลูกนะครับเตรียมประมาณใดนะครับ รอบผลผลิตอ่างามคือ อ่าเป็นดินที่ใส่ปลูก ในหมู่บ้านบ่นะครับที่ผมทายคือพวกดินลวดดินทรายนะครับงามได้บ่นะครับเตรียมการประมาณใดดีนะครับ นะพี่น้องก็เห็นในผ่านก็งามพอสมควรนะครับเนาะ แปลงนี้ปลูกในพื้นที่นาครับผมปลูกในพื้นที่นาเลยครับเด้อพี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นไร่นาครับ พื้นที่การเกษตรทางด้านการทำนานะครับ เมื่อถึงหน้าแล้งมาครับผม พื้นที่ก็ว่างเปล่าไร้ประโยชน์นะครับ เพิ่นก็เลยนำมาปลูกหญ้านะครับ เพื่อเลี้ยงงัวแล้วก็จำหน่ายนะครับ จำหน่ายในจุดที่ว่างขายหรือมีออเดอร์สั่งเข้ามาครับผม นะพี่น้องมาเบิ่งดินครับผมเห็นเป็นรอยแยกรอยแตกนะครับดินชนิดนี้เป็นดินเหนียวนะครับดินท่ามดินเหนียวครับผมแต่ว่าเมื่อปลูกหญ้าแล้วนะครับพี่น้องเห็นในภาพเนาะครับพื้นที่นี่สี่ไร่ครับผม ของพี่บัตรเพิ่นนะครับปลูกหญ้าแล้วครับพี่น้อง ทั้งนานั่นหญ้านะครับบ่แม่นเข่านะครับผมเจริญงอกงามได้ดีครับผมเจริญงอกงามได้ดี อ่านะครับ เพิ่นปลูกมันยากมันง่ายส่ำใดนะครับข้อดีข้อเสียนะครับของการปลูกในพื้นที่แบบนี้นะครับ มันมีอย่างแน่การปลูกเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากหยังนะครับเมล็ดพันธุ์หรือว่าต่อพันธุ์นะครับ ได้ขายเลยนะครับแปลงนี้ครับผมสามารถสร้างเป็นรายได้แล้วเพื่อพี่น้องมีพื้นที่ อ่าที่มันนะครับ เป็นหน้าแบบนี้นะครับว่างเปล่านะครับ มีพื้นที่อยู่นะครับ เมื่อมาปลูกตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสีเขียวขจีครับ ธุรกิจใบเขียวสร้างรายได้สิตัวละครับบาท ผมจะพาพี่น้องรับชมนะครับเริ่มต้นการปลูกนะครับมันยากมันง่ายประมาณใดนะครับพื้นที่แบบนี้ หน้านะครับหน้านะครับมีความเสี่ยงในการน้ำท่วมนะครับเราต้องเลือก อ่าพื้นที่แบบใดนะครับในการปลูกให้ได้ผลดีนะครับผม ไปติดตามรับชมขั้นตอนแรกในการปลูกครับผมติดตามครับ อ่าอยู่นี่ครับกาขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วครับผมไว้จะกินนะครับไว้จะจำหน่ายน้ำแหละครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ สลับกับการทำหน้าหญ้าครับผมปลูกหญ้าไปน้ำเลยนะครับ นี่ครับ อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเกษตรครบวงจรแน่อยู่ดอกครับมีทั้งหน้าเขา อ่ามีบ่อสาอ่ามีสาเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงกบไว้นะครับ เพื่อจำหน่ายในชุมชนหรือว่าใส่เลี้ยงครอบครัวนะครับไว้จะกินเท่าไรนะครับผม พื้นที่การทำนาหญ้าทั้งหมดสี่ไร่เด้อพี่น้องเด้อสี่ไร่ครับผม งดงามยิ่งนักครับ <laughs> รายได้ก็มีทุกมือแล้วครับสำหรับการจำหน่ายขายหญ้าเพิ่นนะครับ มานี่ผมสิจำลองพี่น้องในเบื้องนะครับพี่น้องก็จินตนาการตามในการปลูกนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับเน้นย้ำว่าเป็นดินเหนียวครับผม นี่ เอาละครับเข้าสู่การปลูกขบวนการการปลูกลำดับแรกนะครับ ดินชนิดนี้ นะครับ มีความเหนียวนะครับความแจนความเหนียวเนาะบ้านเฮาเอิ้นนะครับผมแข็งกระด้างครับผมแข็งกระด้างนะครับ การเตรียมการปลูกสำหรับแปลงนี้เพิ่นนำต่อพันธุ์มาปลูกนะครับเพิ่นนำต่อพันธุ์มาปลูกนะครับ อ่านำต่อพันธุ์มาปลูกมาปักดำนะครับผม การเตรียมความพร้อมเรื่องการเตรียมแปลงนะครับ หนึ่งครับไถไถแล้วก็ปั้นนะครับไถปั้นคล้ายๆว่าเฮาสิ อ่าวานเข่านะครับพี่น้องคล้ายๆว่าเฮาสิวานเข่าเฮาสิดำหน้านะครับไถนะครับไถ ให้เรียบร้อยนะครับปรับพื้นที่ หลังจากนั้นก่อนจะดำครับ สูบน้ำเข่าพี่น้องสูบน้ำเข่าให้เป็นตมเลยนะครับผม อ่าสูบน้ำเข่าให้เป็นตมนะครับ สาเหตุที่ต้องเฮ็ดแบบนั้นเพราะว่านะครับดินมีความแข็งกระด้างมีความแกนนะครับถ้าเฮาบ่สูบน้ำขังไว้นะครับรับรองว่าก้นนี่บ่พี่น้องเอ้ย นี่พอหาคว้างบ่ครับนี่ มึงไปหยังครับนี่นี่ แข็งครับ อืมนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ การดำครับ แปลงนี้นะครับบ่ได้ใส่บักจอบบักจบอย่างนะครับตีดินให้เละนะครับให้เละให้อ่อนให้นุ่มนะครับ ดำเอาคือยังดำหน้านะครับดำซับว่างไปเลยนะครับดำซับว่างไปเลยนะครับ อ่านี่พี่น้องจะเห็นคล้ายๆดำหน้านะครับเพิ่นก็ดำซับว่างไปเลยนะครับ สีเลือกใส่ต้นกล้าอยู่ที่ สามกีบสี่กีบก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับที่ห่างพี่น้องกำหนดเอาซ้ำดำหน้าเลยครับผมซ้ำดำหน้านะครับ อืมนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การจัดการต่อไปนะครับ พอเพิ่น ตั้งลำได้แล้วนะครับต้องคอยสังเกตครับ ต้องคอยสังเกต อ่ามันสังเกตว่าหญ้าเฮา ทำท่าสิตายบ่นะครับอืมเพราะว่าดินชนิดนี้มันจะกอดจะฮัดครับพี่น้องจะกอดจะฮัด นะครับ บ่คือดินอ่าพวกดินทรายดินล้วนนะครับมันจะกอดจะฮัด วิธีแก้ไขครับผม สังเกตนะครับสูบน้ำเข่าครับผมสูบน้ำเข่า อ่าสูบน้ำเข่าพี่น้องเพิ่นสิว่าบ่ได้สูบคู่มือบ่นะครับนะ อ่าพี่น้องเพิ่นสิว่าเอาสูบน้ำเข่าสิบ่ได้สูบคู่มือบ่จังซี่นะครับ อ่าบ่แม่นนะครับสูบเข่าคือว่าดินชนิดนี้ครับ อุ้มน้ำได้ดีนะครับอุ้มน้ำได้ดีนะครับ เดือนหนึงเพิ่นจะสูบเข่าอยู่ประมาณสองครั้งนะครับ รวมทั้งเดียวนี้แหละครับรวมทั้งหญ้าที่กำลังงามอยู่สูบเข่าสองครั้งนะครับเดือนหนึ่งสองครั้งนะครับ อืมนี่ครับ เป็นอย่างต้อง รักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้นไว้เพราะดินชนิดนี้มันจะกอดจะฮัดลำต้นมันจะกอดจะฮัดนะครับ อ่าพวกเงาพวกกอเพิ่นนะครับทำให้แตกกอได้ซ่านะครับเราต้องเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงน้ำไว้นะครับผมเลี้ยงน้ำไว้เรื่อยๆนะครับสลับกับการให้ฝุ่นให้ปุ๋ยครับผมปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ กับ หยอดด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ เพิ่นก็ว่ามีข้อเสียอยู่ครับช่วงแรกๆหญ้าที่นำมาปลูกจะติดยากแน่นะครับเพราะมันมันบ่คือดินพวก อ่าดินล้วนดินทรายนะครับปลูกติดยากแน่ครับผม บ่คือพวกดินล้วนดินทรายนะครับปลูกติดยากพอสมควร ฉะนั้นต้องคอยให้น้ำหล่อเลี้ยงเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นกะ เดี๋ยวระบบน้ำเพิ่นใส่แบบใดสิถ่ายเบิ่งนะครับเป็นขั้นเป็นตอนไปครับผม อืมครับ ดินเป็นดินเหนียวนะครับดินเป็นดินเหนียวครับผม หลังจาก ที่เฮาดูแลมันดูแลใส่ใจให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแบบนั้นนะครับถามว่า รอบผลผลิตนะครับมาถึงรอบผลผลิตนะครับ การเจริญเติบโตคล้ายๆกับ พื้นที่ทั่วไปบ่นะครับ เหมือนกันครับผม แตกกอได้ดีใบเขียวงามนะครับใบใหญ่ใบเขียวงามนะครับ อืมนะครับเหมือนกันครับผมรอบผลผลิต สิบห้าถึงยี่สิบวันเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยครับผม สิบห้าถึงยี่สิบวันเหมือนกันงามนะพี่น้องเห็นแล้วครับผมเห็นคือผมบ่นะครับ เน้นย้ำว่าบ่แม่นเข่านะครับนี่เป็นหญ้าครับผม นี่ครับงามสุดลูกหูลูกตาครับพื้นที่สี่ไร่ นะครับ มาถึงนะครับข้อดีในดินชนิดนี้ครับกลับมามองถึงข้อดีของมันนะครับ ของดินเหนียวนะครับผม หน้าหนาว ของเพิ่น บอกว่าจะเลื่อนงอกงามได้ดีนะครับยังเขียวยังงามคือเก่านะครับต่างกับแปลงดิน ลวดดินทราย นะครับ เพราะยังครับ ดินเหนียวนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะมีความเย็นในพื้นดินนะครับมีความเย็นในพื้นดินครับ ดินชนิดนี้นะครับถ้าอากาศเย็นนะครับพื้นผิว ดินชนิดดินชนิดนี้นะครับถ้าอากาศเย็นนะครับ เพิ่นจะมีความเย็นในตัวเพิ่นนะครับผมมีความเย็นในตัวเพิ่นพี่น้องก็ลองฮ้อนๆลองเอากำดินทรายขึ้นมาใส่มือเบิ่งนะครับเด้อ กำดินทรายขึ้นมาใส่มือเขาเบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับฮอดวืดๆนะครับ สำหรับดินชนิดนี้นะครับ หญ้ากลับจะงามได้ดีในหน้าหนาวนะครับกลับจะงามได้ดีในหน้าหนาวครับผม เอาต่อไปมาถึงสิ่งที่พี่น้องต้องเตรียมรับมือนะครับก็คือว่าถ้าปลูกในไร่นาพี่น้อง ในที่นานะครับโอกาสที่น้ำจะท่วมมีสูงนะครับ มีสูงนะครับท่วมแล้วก็เฮ็ดให้หญ้าเฮาตายแล้วครับผมล้มตายเสียหายมีสูงมากนะครับ พื้นที่แถวนี้ก็บ่แม่นว่าที่โน่นซะทีเดียวบ่แม่นที่ลุ่มซะทีเดียวนะครับผม ที่โน่นกับบ่โน่นสีลุ่มกับบ่ลุ่มครับ นี่ก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปแล้วครับที่เตรียมไว้นะครับนะ เจียวออกก็ดูแลไปเป็นรอบๆไปนะครับเป็นช่วงๆอันนี้พร้อมตัดครับผม อ่าพี่น้องตามผมมานะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับเมื่อหน้าฝนมานะครับผม เพิ่นเตรียมจังไดนะครับ ถามมาเบิ่งครับเมื่อหน้าฝนมาปีใดฝนดีนะครับการจัดการนะครับ อ่า จะให้น้ำบ่ท่วมมันก็ต้องเตรียมการไว้นำนะครับผมว่า ต้องมองว่าพื้นที่เฮาล่ะครับบัดมันมีที่ระบายน้ำบ่นะครับ มันมีที่ระบายน้ำออกไปบ่นะครับ หญ้าจังสิบ่ท่วมท่วมได้อยู่ก็บ่เกินสามมื้อสี่มื้อล่ะครับผม มันก็สีเหลืองสีตายนะครับหญ้าชนิดนี้มัน บ่ค่อยมักน้ำขังนานนะครับผม มักความชื้นแต่บ่มักน้ำขังอยู่โดนนะครับ พี่น้องก็เห็นคลองบ่ครับนี่ เห็นคลองน้อยๆนะครับหญ้ากบจังน้อยนะครับ นี่ครับมันจะขุดทะลุลงไปอ่าให้น้ำนี่ผ่านลงไปลงแม่น้ำนะครับเด้อ ระบายออกจากแปลงครับผม ระบายออกจากแปลงหญ้านะครับ ให้น้ำทะลุลงไปในแม่น้ำนะครับ สรุปก็คือว่าพี่น้องต้อง คิดไว้แผนไว้ในใจแล้วครับว่าเมื่อปลูกแล้วนะครับ เราสีระบายน้ำออกทางใดนะครับแต่ปลูกให้หน้านะครับ ถ้าปลูกใส่ให้หน้าอืม บางพื้นที่ผมทายเพิ่นกะ ถมขึ้นมาครับผม ถมเป็นที่โน่นเนาะครับเนาะถมเป็นที่โน่นขึ้น อ่าเพื่อป้องกันน้ำเซฟน้ำท่วมไปเลยครับผมเซฟไปเลย อันนั้นคือบ่ต้องระบายแล้วครับถ้าแบบมันเนาะครับเนาะ ถ้าลงทุนถมที่ขึ้นนะครับ ก็บ่จำเป็นต้องแบบนี้นะครับคือปล่อยเลยนะครับเป็นที่โน่นน้ำเฮาเบิ่งแล้วว่าน้ำคาดคะเนว่าน้ำท่วมบ่ถึงแน่นอนแล้วครับแบบนั้นง่ายง่ายขึ้นอีกครับผม ง่ายขึ้นอีกนะครับสำหรับผู้ที่จะปลูกนะครับผม อืม มาให้เบิ่งหลายๆรูปแบบครับผม อันนี้เพิ่นกับปลูกในบ้าน มันบ่พอขายแล้วครับผมก็เลยมา ปลูกเพิ่มในพื้นที่หน้านะครับ หน้าเพิ่นก็หลายพอสมควรนะครับเฮ็ดหน้าก็ เฮ็ดพอได้กินแล้วครับเปลี่ยนมาเป็นปลูกหญ้านะครับผม นี่ครับผม หญ้าก็งามออกมาได้ซ้ำพี่น้องเห็นกับผมในคลิปครับ ความแตกต่างบ่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผม งามแตกก่อได้ไงครับอยู่ที่การดูแล การจัดการการใส่ใจครับผม สำหรับการให้น้ำนะครับเพิ่นก็บอกว่าเดือนหนึงนะครับสูบเข้าอยู่สองเทื่อนะครับอาศัยน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับสูบเข้าไปในแปลงหญ้าของเพิ่นนะครับสูบเข้าไปแปลงหญ้าของเพิ่นครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้พี่น้องผู้มีพื้นที่นะครับ แบบนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผู้มีพื้นที่แบบนี้ครับผม พี่น้องยังสงสัยข้อมูลใดนะครับเบอร์โทรผมครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สามครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สามโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ยินดีครับยินดี ให้คำปรึกษานะครับ มื้อนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่เพื่อหลายๆครับที่เอื้อเฟื้อให้ถ่ายทำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ โบกมือลากันไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ครับผม คลิปต่อไป สวัสดีครับผม